โอ้ยโอ้ย ทุกคนมันลื่นอ่ะ โอ้ย ทุกคนครับตอนนี้นะครับ มันลื่นผมกำลังอยู่บนกองหิมะครับทุกคนซึ่งเป็นครั้งแรกในชีวิตแล้วก็ผมจะจับหิมะกินครับทุกคน 3 2 1 บิสมิลลาห์ ตอนนี้นะครับผมอยู่บนยอดเขาอูลูดาประเทศตุรกีครับทุกคนซึ่งเป็นยอดเขาที่สูงมากๆทุกคนนะแล้วก็ยังคงมีหิมะหลงเหลืออยู่นิดนึงนะเห็นปะนั่นแหละ สีขาวๆทุกคนเห็นไหมเนี่ยคือยังมีหลงเหลืออยู่นะเดี๋ยวเราจะไปสัมผัสหิมะกันคือเราไม่ได้มาในช่วงฤดูหิมะทุกคนนะถ้าเรามาช่วงนั้นนะมันจะหนาวมากๆแล้วก็หิมะเนี่ยจะเป็นขาวหมดเลยหลังคาบ้านอะไรคือขาวหมดเลยนะซึ่งตอนนี้เป็นฤดูร้อนนะฮะทุกคนก็ยังคงมีหลงเหลืออยู่นั่นน่ะเห็นปะตามต้นไม้ต่างๆนั้น ใช่เนอะเห็นไหมคนเขาดูกันเนอะเห็นปะ นักท่องเที่ยวเข้าดูกันอ่ะ โอ้โหอยากไปลองมั่งอ่ะทุกคนเฮ้ย เอาวะก็ยังดีอย่างน้อยมันก็มีหิมะหลงเหลืออยู่ทุกคนเดี๋ยวจะมาลองสัมผัสหิมะ ครั้งแรกในชีวิตนะครับคือมันก็เหมือนน้ำแข็งอะทุกคนผมว่านะ โอ้ มันก็เป็นน้ำแข็งอ่ะมันไม่ใช่อะไรทีนะน้ำแข็งอ่ะ น้ำแข็ง แต่หนาวมากเลย <laughs> เย็นมากเลยอุ้ย อุ้ยลื่นด้วย เนี่ยเฮ้ย อ๋อ โอ้โหทุกคนดูเห็นไหม มันก็คือน้ำแข็งใสทุกคนนี่ถ้ามีแฮฟูบอยนะคือแบบ เทแล้วก็กินได้เลยใช่ป่ะ <laughs> แต่ไม่ได้นะมันสกปรกเพราะมันมีคนเหยียบคนอะไร หลายๆคนนะ โอ้ยตอนนี้คือมือผมชาทุกคน ตากล้องบอกนี่ขนาดอากาศมันไม่ใช่ช่วงหน้าหนาวนะถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวนี่คือมันหนาวกว่านี้อีกทั้งอากาศแล้วก็หิมะปกคลุมอ่ะทุกคนอุ้ยมือผมเย็นจริงนะตอนเนี้ย ไม่ใช่ over acting นะทุกคนนะ แต่มันชาจริง ตากล้องบอกว่าให้ทำแบบนี้ หนาวมากหนาวมาก เฮ้ย อุ้ยมีการโยนหิมะนี้ด้วย เราต้องปั้นเป็นสโนว์ครับทุกคนเคยเห็นว่าตัวละครการ์ตูนหิมะทุกคนเดี๋ยวผมจะปั้นนะ แต่ <laughs> น่าจะไม่ได้มันต้องมีถุงมือมาทำอ่ะทุกคน เดี๋ยวลองฝืนดูแล้วกันนะเพื่อคนดูโอ้ยโอ้ย ทุกคนมันลื่นอ่ะ โอ้ย เดี๋ยว โอ้ยตอนนี้เย็นไปหมดแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วออกมาก่อน คือหนาวมากตอนนี้หนาวไปยันขาทุกคนเพราะเมื่อกี้ผมลื่น ฮะ เอามือจับหน้าแล้วมันจะหายหนาว แบร์เขาบอกทุกคน ไว้ใจไม่ได้ดูพี่เขาใส่คือแบบชิลมากเลยนะมาอยู่บนยอดเขาเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองให้แบร์เขาเช็คนะว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ตอนนี้ทุกคนนะ14 องศา นี่
ต่ำสุด1สูงสุดตอน14
ให้ดู 14 องศา ต่ำสุด 1 สูงสุด 16 ก็หนาวมากนะตอนนี้บอกให้ผมไม่ได้ over acting นะไม่ใช่ว่าเฮ้ยดากะจังมาเที่ยวเมืองนอกครั้งแรกหนาวจริงหนาวจริง ตอนนี้เราได้ตั๋วมาแล้วนะก็35 TL ไปกลับมาก็35ก็คือ70ไปกลับอ่ะทุกคนก็ประมาณ150 บาทนะครับโอเคมา เขาบอกว่าให้มารอที่นี่ เราต้องมานั่งนี่ทุกคนเนี่ยเรามายืนรอใช่ป่ะแล้วก็ไอ้นี่มาข้างหลัง พอมันมาปุ๊บเราก็นั่ง โอ้โห มันออกตัวอย่างนี้เลยเหรอเอ้ยเอ้ยตื่นเต้น <laughs> มันออกตัวอย่างนี้เลยเอ้ยทุกคนโอ้ยโอ้ยผมเป็นคนกลัวความสูงทุกคนอ๋อพระเจ้า ผมไม่อยากมองข้างล่างเลยอันนี้ก็ยังไม่ได้ขึ้นสูงนั่นเนี่ยมาเดี๋ยวด้านบนด้วยผมจะขนาดไหนวะ โอเคพอขึ้นมาแล้วมัน ก็ดีขึ้นนะคือตอนขึ้นเมื่อกี้ มันแบบ มันใช่ <laughs> อธิบายไม่ถูกเลยผม หนาวสั่นแล้วก็ตื่นเต้นด้วยทุกคนมันกลัวมากเดี๋ยวให้ดูวิวเดี๋ยวให้ดูวิว นี่ทุกคนดูเห็นป่ะนี่ที่เราเล่นหิมะเมื่อกี้ทุกคนนะคือจะบอกว่าวิวมันสวยมากทุกคนมันแบบ เห็นต้นไม้ที่มันเป็นต้นไม้แบบเนี้ยอย่างที่ผมบอกอะต้นไม้มันเหมือนกับในหนังอะไรมันมีความเป็นเมืองนอกอะทุกคนใช่มันแปลกตาดีสำหรับผมนะนี่น้องชาริฟนะครับตากล้องนี่ คือเป็นไงปกติเราเคยมานั่งวะ
ไม่อะ
ไม่เคย
ยัง
คือเคยมาที่นี่แล้วใช่ไหม
มีครั้งแรกเหมือนกัน เคยมาบ่อย
มาบ่อยแล้วก็ก่อนหน้านี้มาเป็นช่วงฤดูหนาว
ใช่
ก็พื้นคือไม่เห็นสีเขียวเลยเห็นแต่สีขาว
ไม่เห็นใช่ใช่
ต้นไม้ก็คือขาวหมดเลยทุกคนแล้วก็อากาศก็น่าจะหนาวใช่ไหม
หนาวหนาว
หนาวกว่านี้หลายเท่าเลย
ติดลบอ่ะ
ติดลบ
ใช่
นี่เรามาช่วงเนี้ยคือดีแล้วอ่ะใช่แต่สำหรับผมมันโคตรหนาวถ้าผมมาช่วงนั้นอ่ะมันจะขนาดไหน นี่ทุกคนดูฝั่งนี้ คือสวยมากเลยทุกคน แบบ หิมะยังเยอะมากเลยฝั่งเนี้ยภูเขาลูกนี้เนี่ย โห คือเป็นภูเขาที่ไม่มีต้นไม้ครับทุกคนรู้ว่ามีวะไม่เห็นเหมือนกันแต่ดูเหมือนไม่มีนะแล้วก็มีหิมะอยู่แบบอย่างเยอะเลยทุกคนคือยังละลายไม่หมดอ่ะ เยอะมากเลยภูเขาลูกนี้ Teşekkürler teşekkürler เขาถ่ายรูปทุกคน
ใช่แล้วก็เดี๋ยวเขาจะปริ้นออกมาแล้วก็ถ้าเราอยากซื้อเดี๋ยวเราก็ซื้อได้
บังคับขายเองกี่บาทวะ
ไม่แน่ใจ
ฮะเขาบอกว่าอะไร
ยกขา
ไฟดับทุกคน ทุกคน
Wait, wait, bro.
ทุกคนครับเขาบอกว่าไฟดับทุกคนโอเคไปแล้วไปแล้ว
Okay,
โอ้ตกใจ
go. Get down.
ใจหายเลย อุ้ยอุ้ย ตะคริวโอ้ยทุกคนตะคริว ทุกคนตะคริว อุ้ย ตะคริวตะคริว โอเคโอเค โอ้ยตะคริว
Hello, how are you guys?
I'm from Thailand. I'm YouTuber.
Yes.
Oh, Mashhur,
นี่
picture.
คนนี้คนนี้คนนี้ นี่
Mashhur, come YouTube.
นี่ He very famous in Thai.
Money, money, very money.
Yeah.
นี่ครับทุกคนนะ
Hello, Allahu Akbar.
Allah Akbar. Yeah.
This here from here.
เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปข้างบนนั่นทุกคน น่าจะสวยมากเลยนะ ไปเดี๋ยวเราขึ้นมาให้เร็วที่สุดเลยไหม ฮุบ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  ยิ่งขึ้นสูงยิ่งหนาว ตรงนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปนะครับทุกคนเห็นป่ะด้านหลังก็จะมีวิวที่สวยมากเป็นภูเขาที่ผมบอกไว้เมื่อกี้เป็นภูเขา ที่มีหิมะอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวผมขอใช้เวลาตรงนี้ กับการถ่ายรูปก่อนแล้วกันนะก็เดี๋ยวให้ไงค่อยเปิดกล้องอีกทีนึงนะ ตอนนี้เรากำลังลงแล้วนะครับเดี๋ยวนะ มันเป็นหิมะแล้วจะลงได้ไงวะ คือทางลงมันยากมากทุกคนแล้วก็หิมะมันค่อนข้างที่จะลื่นด้วย โอเค คือทางลงมันค่อนข้างที่จะแคบแล้วก็มันเป็นหิมะด้วยแล้วก็มันลื่นครับทุกคนเราต้องระมัดระวังนะครับ เราช่วยเขาเราจะลงได้ไหมเนี่ย <laughs> โอเค โอเค ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ครับสำหรับผม โอ้ นี่ทุกคนเข้ามาขายรูป นี่50 ลีราครับทุกคนใช่ไหม50
50 lira, 50 lira.
โอ้ย 50 ลีราเขาพูดมาลายูได้ด้วยทุกคน
Yes.
ซื้อไว้แล้วกันนะเก็บไว้
This not this okay?
โอเคโอเคเอาก็ได้ทุกคนเรามานานๆทีนะ โอเค
Thank you canım.
ซื้อเก็บไว้ครับทุกคน 50 ลีรา รูปเนี่ย50 ลีราก็ประมาณ120 บาท <laughs> แต่ว่าซื้อทุกคนนะแบบนานๆทีเก็บไว้ ขาลงคือเสียวมากหนาวแล้วก็เสียวด้วยทุกคนโอ้ย โอ้ยตอนนี้คือเกร็งหมดแล้วครับทุกคน ตอนนี้นะครับเราก็ลงมาข้างล่างแล้วนะก็เป็นคลิปที่ยาวมากๆแล้วก็หนาวมากๆด้วยทุกคนนะก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ รู้สึกว่าเปิดประสบการณ์ใหม่ได้มาสัมผัสหิมะนะครับได้มา ขึ้นกระเช้าแล้วก็ไปชมจุดสูงสุดอะแบบมันสูงไงเพราะมันยิ่งสูงมันยิ่งหนาวประมาณ12องศาได้แล้วมันเมื่อกี้ตรงนี้ประมาณ14นะใช่ก็หนาวมากทุกคนก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันก็หวังว่าทุกคนจะได้มีโอกาสได้มาสัมผัสอะไรแบบนี้ด้วยตัวเองสักครั้งหนึ่งนะครับโอเคบ๊ายบายครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้า
عليك صلى الله O Muhammad.